สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกครั้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม สัตว์และประเภทของสัตว์ เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลัง จำแนกออกได้เป็น ห้า ประเภท ได้แก่ กลุ่มปลา กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มนกหรือกลุ่มสัตว์ปีก และกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม กลุ่มปลา ปลามีลักษณะสำคัญ เป็นสัตว์เลือดเย็น มีรูปร่างเรียวยาว ลำตัวค่อนข้างแบน เพื่อให้มีลักษณะที่เหมาะสมกับการเคลื่อนที่ในน้ำ การเคลื่อนที่ของปลา ปลาใช้ครีบในการว่ายน้ำและทรงตัว ครีบของปลามีห้าชนิด ได้แก่ ครีบอก ครีบท้อง ครีบหลัง ครีบก้น และครีบหาง การหายใจของปลา ปลาหายใจโดยใช้เหงือก ตัวอย่างสัตว์กลุ่มปลา ได้แก่ ปลาช่อน ปลานิล ปลาฉลาม และม้าน้ำ กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก มีลักษณะสำคัญ เป็นสัตว์เลือดเย็น มีขาสองคู่ ไม่มีขน ไม่มีคอ ผิวหนังบาง และไม่มีเกล็ด ตาโปนและกลม มีหูแต่ไม่มีรูหู มีรูจมูกอยู่ด้านบนของปาก มีฟันซี่เล็กๆ มีลิ้นสองแฉก และมียางเหนียว เพื่อใช้จับแมลง วางไข่ในน้ำ การเคลื่อนที่ ตัวอ่อนหรือลูกอ๊อดใช้หางโบกไปมา ตัวเต็มวัยใช้ขา การหายใจ ตัวอ่อนหายใจโดยใช้เหงือก ตัวเต็มวัยหายใจโดยใช้ปอดและผิวหนัง ตัวอย่างกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ได้แก่ กบ เขียด อึ่งอ่าง ปาด จงโคร่ง และสลามานเดอร์ กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน ลักษณะสำคัญ เป็นสัตว์เลือดเย็น มีผิวหนังหนา มีเกล็ดแข็งแห้ง ปกคลุมลำตัว หรือมีกระดองแข็งหุ้มลำตัว การเคลื่อนที่ขึ้นอยู่กับลักษณะของสัตว์ การหายใจ หายใจโดยใช้ปอด ตัวอย่างกลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน ได้แก่ เต่า งู จระเข้ ตุ๊กแก กิ้งก่า และจิ้งจก กลุ่มนกหรือกลุ่มสัตว์ปีก มีลักษณะสำคัญ เป็นสัตว์เลือดอุ่น มีขาสองขา มีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้า และมีปีกหนึ่งคู่ ร่างกายปกคลุมด้วยขนเป็นแผงและเป็นปุย ปากเป็นจะงอยแหลม ไม่มีฟัน กระดูกทั่วร่างกายเป็นโพรงกลวงและเบา มีถุงลมติดกับปอด การหายใจ หายใจโดยใช้ปอด ตัวอย่างกลุ่มนกหรือกลุ่มสัตว์ปีก ได้แก่ นก เป็ด ห่าน ไก่ หงส์ นกเป็ดน้ำ นกเพนกวิน และนกกระจอกเทศ กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ลักษณะสำคัญ เป็นสัตว์เลือดอุ่น มีลักษณะพิเศษคือ ตัวเมียจะมีต่อมน้ำนมไว้สำหรับเลี้ยงลูกอ่อน มีขนแบบเส้นผมปกคลุมตามร่างกาย มีหูและมีใบหู การหายใจ หายใจโดยใช้ปอด ตัวอย่างกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ได้แก่ โลมา ค้างคาว วาฬ พะยูน และตุ่นปากเป็ด